สวัสดีครับผมก็ตอนนี้นะครับผมหลายๆคนน่าจะรอเกม AxE หรือ Alliance vs Empire กันอยู่ใช่ไหมครับโอเคครับผมก็ในคลิปนี้นะครับเราจะมารีวิวเกมในเบื้องต้นให้เพื่อนๆได้ทราบกันนะครับก็ต้องขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเป็นการรีวิวในเบื้องต้นเท่านั้นนะครับแล้วก็เราจะมาพูดกันถึงภาพรวมของเกมดังนั้นนะครับผมพวกข้อมูลเชิงลึกอะไรเนี่ยอาจจะต้องเป็นในคลิปถัดๆไปนะครับแต่รับประกันได้เลยครับว่าเดี๋ยวเราจะมีข้อมูลเชิงลึกของแต่ละอาชีพแล้วก็วิธีการเล่นแต่ละแบบเนี่ยมาให้เพื่อนๆได้ชมกันแน่นอนครับ เกมนี้นะครับได้แบ่งฝ่ายของตัวละครออกเป็น2ฝ่ายด้วยกันก็คือ Alliance กับ Empire ซึ่งมีความขัดแย้งกันนะครับชนิดที่ว่าเห็นหน้ากันเป็นไม่ได้เลยครับเรียกได้ว่าจะใส่กันให้ยับก็ไม่แปลก โดยนอกเหนือจากการแบ่งฝ่ายแล้วเนี่ยนะครับผมอาชีพของแต่ละฝ่ายเนี่ยก็ยังแตกต่างกันอีกด้วย แต่เพื่อนๆที่มาเล่นเนี่ยก็ไม่ต้องกลัวไปนะครับถึงแม้ว่าจะแบ่งฝ่ายแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะตีกันได้ทุกที่นะครับบางจุดเนี่ยก็เป็นจุดปลอดภัยที่ไม่สามารถตีกันได้หรือสู้กันได้เช่นกันครับดังนั้นสบายใจได้เลยนะครับว่าเราไม่โดนฆ่าตายตั้งแต่ช่วงต้นเกมที่หัดเล่นใหม่ๆแน่นอนครับแต่ถ้าเราไปเดินเล่นในเขตที่มีศัตรูอยู่เยอะเนี่ยนะครับก็ต้องระวังตัวกันเองสักนิดนึงนะครับ ข้อ 2 ตัวละครนะครับตะกี้เราพูดถึงตัวละครไปบ้างนิดหน่อยใช่ไหมครับแต่ในหัวข้อนี้เนี่ยเราจะขอโฟกัสในนิดนึงนะครับสำหรับตัวละครในเกมนี้เนี่ยจะแบ่งออกเป็นอยู่ 6 อาชีพนะครับโดยจะมีฝ่ายละ 3 อาชีพผมคิดว่าอนาคตน่าจะมีอาชีพเพิ่มนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่มีนะ ก็จะมีอยู่ 6 อาชีพนี้โดยของฝ่าย Alliance เนี่ยจะมีแบ่งออกเป็น 3 อาชีพก็คือ Archer Titan Blade Master ครับส่วน Empire ก็จะเป็น Valkyrie Warrior แล้วก็ Mage สังเกตดูนะครับว่าอาชีพของทางฝ่ายผู้ชายเนี่ยจะมีอยู่แค่สายละ ฝั่งละอาชีพนะครับส่วนใหญ่จะเป็นตัวละครหญิง แต่ทีเนี้ยจุดแล้วก็จุดเด่นของเกมนี้นะครับผมก็คือแต่ละอาชีพเนี่ย skill จะไม่เหมือนกันเลยนะครับย้ำว่าไม่เหมือนกันโอเคครับผมอาจจะมี role หรือว่าบทบาทที่คล้ายกันอยู่บ้างนะครับในบางอาชีพแต่ว่าโดย basic แล้วเนี่ยแทบจะไม่เหมือนกันเลยนะครับ โอเคครับเรามาดูกันในเรื่องของหัวข้อที่3นะครับหัวข้อที่3เนี่ยก็คือการเก็บเลเวลแล้วก็ลงดัน ต้องทำความเข้าใจกันนิดนึงนะครับว่าเกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่มีแผนที่เปิดนะครับหมายความว่าเราสามารถที่จะเดินไปตรงไหนก็ได้ในแผนที่นะครับแล้วก็อาจจะเจอกับผู้เล่นคนอื่นได้เลยซึ่งถ้าหากว่าเป็นผู้เล่นคนละฝ่ายกันนะครับเราสามารถที่จะทำการโจมตีได้นะครับถ้าหากว่าเป็นพื้นที่ใน field ที่ ระบุไว้นะครับ ก็ตามที่ผมแจ้งเอาไว้ในหัวข้อแรกนะครับเราไม่สามารถตีกันได้ทุกที่แต่ว่าพื้นที่ส่วนใหญ่ที่เป็นพื้นที่ที่ใช้ร่วมกันทั้งสองฝ่ายเนี่ยเราสามารถที่จะตีกันได้นะครับดังนั้นการเดินเล่นหรือว่าการเก็บเลเวลแล้วก็ทำ quest เนี่ยต้องระวังกันนิดนึงนะครับแนะนำว่าไปเป็นปาร์ตี้หรือว่าไปกับเพื่อนเนี่ยนะครับผมจะค่อนข้างโอเคที่สุดนะครับ และทีนี้นะครับผมในเรื่องของการเก็บเลเวลเนี่ยนอกเหนือจากการตี monster ตามปกติแล้วนะครับผมยังมีเรื่องของ quest ต่างๆเหมือนกับเกมอื่นๆทั่วๆไปนะครับแต่ทีนี้เนี่ยมีความพิเศษก็คือมันจะมี quest ที่สามารถทำซ้ำได้ โดยในเซิร์ฟอินเตอร์เนี่ยนะครับจะใช้ชื่อว่าพวก repeatable quest นะครับซึ่งในไทยผมไม่แน่ใจว่าจะใช้คำไหนก็เอาเป็นว่ามันมี quest ที่สามารถวนทำได้เรื่อยๆแถมเรายังกด auto และวนทำซ้ำเรื่อยๆได้แบบอัตโนมัติอีกด้วยนะครับ เอาเป็นว่าถ้าใครมีเวลาเปิดมือถือทิ้งไว้หรือเปิดคอมทิ้งเอาไว้นะครับก็เรียกว่าค่อนข้างจะเหมาะเลยนะครับ แต่ก็ต้องทำใจนิดนึงนะมันขึ้นช้ามากนะครับในเรื่องของการตี monster ตามแผนที่หรือว่าทำพวก quest ที่วนเนี่ยครับ EXP อาจจะน้อยไปหน่อยแต่ก็ดีกว่าไม่ได้อะไรเลยใช่ไหมล่ะครับ ส่วนของการลง dungeon นะครับผมก็ขอพูดเสริมอีกนิดนึงแล้วกันเกมนี้นะครับมี dungeon ให้เราลงอยู่หลายตัวเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็น dungeon ปกติหรือว่า dungeon raid นะครับที่เอาไว้ใช้ในการหาของนะครับก็เรียกว่ามีของหายากต่างๆเลยที่เราสามารถหาได้จากพวก dungeon พวกนี้นะครับ แล้วก็ยังมีพวกโหมดต่างๆที่เอาไว้ใช้ในการ PVP หรืออะไรพวกนี้ด้วยเอาไว้หาของเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะมาเจาะลึกอีกครั้งหนึ่งใน คลิปหน้าๆนะครับมันก็มีอะไรที่น่าสนใจเยอะมากคือเกมนี้ครับผมระบบเด่นก็คือ PVP แต่ว่าในคลิปนี้อาจจะไม่ได้พูดถึงมากนะครับแต่ก็คือขอบอกไว้ก่อนว่าเรื่องของการ PVP เนี่ยแล้วก็ระบบที่เอาไว้ให้สู้กับผู้เล่นอื่นนะครับหรือฝ่ายตรงข้ามเนี่ยมีค่อนข้างจะเยอะนะครับ แต่ว่าเราก็ไม่ต้องกลัวว่าสู้ไม่ได้นะมันก็มีระบบที่เอื้ออำนวยให้เราเล่นได้หลายอย่างนะครับแต่ก็เอาเป็นว่าก็ต้องระวังนิดนึงจากที่ผมเล่นมานี่ก็แบบเดินเดินอยู่โดนตีตายบ่อยเหมือนกันนะครับก็ระวังตัวกันนิดนึง ในส่วนที่4นะครับระบบ skill เกมนี้ผมมองว่าระบบ skill ค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์มากๆนะครับผมมี skill อยู่หลายแบบให้เราได้ใช้คือตัวละครหนึ่งอะครับนอกจากจะมี skill ตามปกติแล้ว10 skill ใช่ไหมยังมีในเรื่องของ skill อาวุธด้วยนะครับแล้วก็ skill พิเศษทีเนี้ยมันสามารถที่จะปรับแต่งได้ค่อนข้างจะเยอะนะครับผมก็เรียกว่าตรงนี้อาจจะต้องมาทำการเจาะลึกอีกครั้งในอนาคตในแต่ละสายอาชีพด้วยนะครับ หลักๆเลยอ่ะที่สำคัญในเรื่องของ skill อาวุธเนี่ยผมมองว่าทำให้เกมเนี่ยมันมีความหลากหลายพอสมควรนะครับยังไงก็ลองมา ดูกันอีกทีหนึ่งนะครับในคลิปถัดไปก็เป็นว่ามาทำความรู้จักกันเบื้องต้นก่อนละกันก็รู้ไว้ว่ามีระบบนี้นะเดี๋ยวผมจะมาอธิบายแบบละเอียดในคลิปถัดๆไปนะครับ แล้วก็เรื่องสุดท้ายนะครับผมก็เรื่องของเซิร์ฟเวอร์ตัวเกมอันนี้ก็อยากจะแจ้งให้เพื่อนๆได้ทราบกันนะครับว่าตอนนี้เกมมันมีอยู่2เซิร์ฟนะครับก่อนที่ไทยจะเปิดก็คือเกาหลีแล้วก็ global ทีนี้นะครับผมหลายคนอาจจะไปลองเล่นดูแล้วแต่เล่นไม่ได้นะครับเนื่องจากว่าเขาได้ทำการบล็อกผู้เล่นจากประเทศไทยเอาไว้ดังนั้นเราจึงต้องมานั่งรอในเซิร์ฟของ SEA หรือก็คือไทยแล้วนี่แหละครับก็คืองี้ประเทศไทยเราอ่ะเป็นอยู่ในภูมิภาค SEA ซึ่งเราจะเล่นรวมกันกับประเทศอื่นหรือก็คือเราจะเล่นในเซิร์ฟ SEA นั่นแหละแต่ตัวเกมอะครับมันจะมีภาษาไทยให้ก็คือหมายความว่าเราจะได้รวมกับประเทศอื่นนั่นเองนะครับ ก็ผมเรียกเซิร์ฟไทยแต่จริงๆแล้วคือมันก็เป็น SEA แหละก็คือเราเล่นรวมกันหมดนะครับก็ไม่ต้องแบ่งแยกกันนะฮะก็รับรองว่ามีเพื่อนเล่นน่าจะเกือบตลอดแน่นอนเพราะว่าบางประเทศเขาก็แบบบางคนก็อาจจะนอนดึกนอนเร็วอะไรเงี้ยโอ้โหมีหลายประเทศก็ตีกันมั่วแน่นอนครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาลองรอดูตอนเปิดจริงกันเร็วๆนี้นะครับเดี๋ยวในเร็วๆนี้นะครับผมจะทำคลิปมาให้เพื่อนๆได้ชมกันถึงระบบต่างๆของเกมนะครับก็อดใจรอกันไว้ได้เลยนะครับหรือกดติดตามเอาไว้เดี๋ยวจะมีแน่นอนครับสำหรับวันนี้นะครับคงต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับเพื่อนๆที่กำลังหาเพื่อนเล่นนะครับสามารถแวะมาได้ที่กลุ่มของ AXE Thailand นะครับที่เป็นกลุ่มที่เราดูแลอยู่ แล้วก็มาคุยกับเพื่อนๆได้นะครับก็เดี๋ยวจะมีข้อมูลเกมต่างๆคอยอัปเดตให้ด้วยนะครับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ